สวัสดีครับจากเก่ง SC นะครับ วันนี้นะครับมาเปลี่ยนชุด สายพานไทมิ่ง ตัว ดี โฟร์ ดี นะครับ ตัว ดี โฟร์ ดี นะครับผมนะก็จะมี สายพาน ตัวตั้งลูกรอกนะครับ อ่ะ นี้ขออนุญาตนะครับ มาให้ดู mark timing ก่อน นะครับ นะครับ mark อยู่บนนี้นะครับ เห็นไหมครับ สี นี่ครับ จะเป็น เส้นๆอยู่นะครับ ส่วนตัวล่าง จะมองยากหน่อยหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
บอกคนทำ ยูทูบ ก็ดีนะทำไปโอ้โห ได้เงินเยอะแยะ
<laughs> จะมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ก็มองยากเหมือนกันนะแป๊บหนึ่งนะครับ บางทีจุดจับมันก็หาไม่ได้นะครับ ขออนุญาต จะเอาไฟไปส่องให้ถึง ไม่รู้จะเอาไฟตรงไหนไปต่อให้ถึงได้นะครับแต่มันมือมันก็ อยากอยู่ อืม คือ mark นะครับเอ่อ คือมันอาจจะมองยากนิดนึงครับเพราะมันอยู่ มันอยู่ด้านล่าง นะครับมูเล่มูเล่นะครับมูเล่ก็คือตัวนี้นะครับมูเล่ตัวนี้ขออนุญาตนะครับมูเล่ตัวนี้ นะครับ เปิด บางท่านอาจจะมองยากนิดนึงนะครับขออนุญาต เห็นไหมครับ ถ้าท่านมองสังเกตดีๆนะครับเห็นไหมฮะ นะ นะครับ mark อยู่ตรงนั้นนะครับ นะ mark จุดนี้นะครับ เขาเหวี่ยง ส่วนฝั่งตรงนี้ นะครับ ตรงนู้นในในจุดนะครับ ตรงนั้นนะครับ mark ปั๊ม นะ ครับก็ให้เพื่อนสมาชิกได้ทราบก่อนนะครับ นะก็คือจัด mark ให้ตรงนะครับ mark สามตัวให้ตรงก่อน นะครับอย่าเพิ่งไปฝืนถอดสายพาน timing นะครับ mark ตรงเสร็จปุ๊บเราก็ถอดสายพาน timing นะครับ ถอดสายพาน timing เสร็จนะครับถอดทุกอย่างประกอบให้กลับเหมือนเดิมนะครับตั้งมาให้ตรงเสร็จปุ๊บก็ ค่อยหมุนนะครับอย่าสตาร์ทเครื่องนะครับ หมุนมูเล่นะครับสองรอบ นะครับหมุนสองรอบให้ mark กลับมาที่เดิมข้างล่างตรงทุกอย่างนะครับแล้วดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงไหมตำแหน่ง mark เปลี่ยนแปลงไหมนะครับอย่าสตาร์ท นะครับอย่าอย่าไปหมุนฟันเพิ่มอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าบางครั้ง มันไม่เหมือน Mighty X นะครับพวก Mighty X พวกอะไรต่างๆอาจจะใช้ได้นะครับแต่ตัวนี้ mark จะไม่สามารถไป ไปเลื่อนเขาได้นะครับผม นะ งั้นเดี๋ยวผม ขอ เปลี่ยนให้เสร็จก่อนนะครับแล้วจะมาให้ดูอีกทีแป๊บนึงนะครับ
เคยลงในยอด ยอดวิวเนี่ยมันได้เต็มที่สูงสุดเท่าไหร่
ไม่ถึงหมื่น
เหรอ ไม่แน่หรอกคนบางที
ครับ นะสายพาน timing ออกแล้วนะครับ นะตัวตั้ง นะครับลูกรอก นะครับตอนนี้ผมเอาลูกรอกใส่ไปแล้วนะครับใส่ลูกรอกไปก่อน ใส่ลูกรอกนี่สายพานนะครับ นะสายพานก็จะมี mark นะครับ นะ mark อยู่สองอันเนี่ยหนึ่งอัน แล้วก็อีกอันหนึ่งครับก็ต้องดูนะครับว่า นี่ต้องใส่นี้หน้าเครื่องนะครับ หน้าหน้าเครื่องคือเอา mark เข้า นะครับตัวตัวโลโก้นะครับเข้า ก็ใส่อย่างนี้นะครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็นพวกปั๊มแต่ก็ต้องดูก่อนนะครับว่ามันชุดเดียวกันหรือเปล่าหรือว่าใส่อย่างนี้เดี๋ยวค่อยดูอีกทีก่อน นะครับการผิดพลาดการผิดพลาดครับ นะ ยังไงผมใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวผมให้ลูกค้าทาง ทุกท่านดูอีกทีนะครับ นะครับ จากเมื่อกี้นะครับนะ ก็ mark เรียบร้อยนะครับ mark ตรงนี้ นะครับที่บอกไว้นะครับ mark timing เหมือนเดิมนะครับจุดเดิม นะครับ จุดนี้ จุดนี้ยังอยู่ที่เดิมนะครับ นะครับเห็นไหมฮะมูเล่ แล้วก็ชุดตรงนี้ นะครับ มาร์คปั๊มนะครับ นะตัวสายพานนะครับก็ เอ่อเป็นการเอาโลโก้นะครับ โลโก้ นะครับโตโยต้าเข้าไปข้างใน นะ ที่บอกไว้นะครับคือเวลาเปลี่ยนเสร็จนะครับเปลี่ยนตัวนี้เสร็จก็ ทำการ หมุน นะครับแต่บังเอิญว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ดึงสลักออก นะครับยังเหลือสลักอีกตัวหนึ่ง นะครับสลักตัวนี้อยู่นะครับ นะ ก็ที่บอกนะครับก็คือดึงสลักนะครับดึงสลักให้ ตัวตั้งนะครับดันกับตัวลูกรอกนี่ฮะลูกรอก แล้วก็ล็อกตัวนี้ นะครับล็อกตัวนี้ นะครับตัวเบอร์สิบ นะครับ หรือประแจ L เบอร์สิบนะครับ แล้วก็หมุนมูเล่นะครับมูเล่ข้างล่าง นะครับที่เห็นแหวนอยู่นะครับมีแหวนค้างอยู่มูเล่ข้อเหวี่ยงนะครับ เบอร์ยี่สิบสองนะครับหมุน นะครับหมุนสองรอบนะครับให้ mark ตัวนี้กลับมาขึ้นมาที่เดิมนะครับตำแหน่งเดิมอยู่ตรงนี้ ครับเส้นตรงนี้กับตรงนี้ต้องชนกัน ไอ้สายพานนะครับที่เราล่องไว้เนี่ยคือตอนต้นนะครับแต่ตอนสุดท้ายนะครับตัวพวกนี้ที่เป็น mark อะไรต่างๆจะไม่ชนที่เดิมนะครับเพราะนั้นไม่ต้องสนใจเราสนใจที่ตัว mark สามจุดนะครับต้องอยู่ตำแหน่งเดิมมัน นะครับถ้าตำแหน่งเดิมทุกอย่างนะครับ ร้อยทั้งร้อยนะครับสตาร์ทเครื่องก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าหากเกิดปัญหานะครับลักษณะที่เคยเจอนะครับ คือ mark ไม่ตรง นะครับที่บอกไว้คือเป็นหมุนมูเล่เอานะครับเหมือนเครื่อง สอง แอล นะหมุนมูเล่สองเหมือน สอง แอล ใส่เสร็จปุ๊บปรากฏว่าไม่ลองไม่ได้ลองหมุนมูเล่นะครับ ไปสตาร์ทเครื่องเข้านะครับ นะถามว่าทำงานไหมเครื่องทำงานนะครับเครื่องทำงานเหมือนปกติเลยนะครับแต่เวลาไปวิ่งนะครับรถไม่มีกำลังนะครับเนื่องจากอะไรนะครับเนื่องจากภายใน ข้างในนะครับมันไม่ได้หลบวาล์วนะครับวาล์วก็แทกกระแทกกับลูกสูบนะครับวาล์วก็คด นะเวลาเหยียบคันเร่งนะครับจอดอยู่กับที่เนี่ยเครื่องเหมือนปกตินะครับเหมือนเหมือนนิ่งปกติแต่เวลาเหยียบคันเร่งไปเนี่ยปุ๊บรถไม่ออกวิ่งไม่ออกนะครับเหมือนกำลังตกไปเลยเขาเรียกว่ากำลังตกไปเลยนะครับ นะ ก็เป็นข้อมูลนะครับจากเก่ง SC นะครับ นะวันนี้ก็มาเปลี่ยน timing และเหลือคันหนึ่งนะครับ คันนี้ นะครับ คันนี้วีโก้เหมือนกันนะครับสี่คูณสี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำ YouTube นะครับการเปลี่ยนผ้าเบรกหลังไอ้ผ้าเบรกหน้านะครับ นะ เราต้องมีนะครับเครื่องมือพิเศษนะครับ เป็นเครื่องมือพิเศษนะครับ ในการ ดันลูกสูบเบรกนะครับ นะ อย่าใช้พวกไขควงอย่าใช้พวกเอ่อเหล็กงัดยางอะไรต่างๆนะครับไปดัน เพราะมันมีโอกาสทำให้พวก ซีลยางลูกสูบเบรกนะครับฉีกขาดได้นะครับ แล้วก็เคสคันนี้คือส่วนหนึ่งก็คือ ตาเอ่อตามตามงดให้ลูกค้าก่อนนะครับเนื่องจากว่า เอ่อคันนี้ผ้าเบรกหน้ามันบางนะครับแต่อาจจะไม่ได้เจียเบรกนะครับอาจจะไม่ได้เจียเบรก แต่จะวัดความบิดเบี้ยวจานเบรกก่อนเพราะลูกค้าเขาขับมาเขาเหยียบเบรกแล้วไม่ได้สะท้านขึ้นเท้า นะครับไม่ได้เกิดอาการเส้นเท้าแล้วก็จานก็ไม่ได้เป็นรอยนะครับผมก็เลย จะแก้จะทำการขัดผ้าเบรกให้เขาก่อนเอ้ยผัดจานเบรกให้เขาก่อนนะครับแล้วก็ เปลี่ยนผ้าเบรกเขานะครับแต่คันนี้ เช็คเหมือนเช็คใหญ่นะครับพวก สี่หมื่น นะครับเมื่อครั้งที่แล้วก็เปลี่ยนพวกน้ำมันเครื่องกับน้ำมันเกียร์ไปยังเหลือพวกทันเฟอร์พวกเฟืองท้ายนะครับ นะเดี๋ยวจะทำดูทูบการใช้เครื่องมือให้ทีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่างเก่ง SC ด้วยนะครับผม นะวันนี้เอาคันนี้ก่อนเดี๋ยวอีกชุดชุดหนึ่งจะทำเป็นของเบรกให้นะครับผมฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ